มันเป็นรอยเท้าคนอ่ะ ชัดเลยอ่ะ มันเป็นรอยเดินนะ แบบว่า เวลาเขาย่ำไปแล้วดินมันยุบนะครับ เราเดินเข้ามาลึกมากๆ เลยนะ พอเข้าไปข้างในอะ บอกตรงๆ ว่า อากาศหายใจคือมันไม่ค่อยดีเลยนะ หายใจไม่ค่อยโล่งเลยนะครับ หายใจแบบรู้สึกอึดอัดนะ ก็ร้อนมากๆ นะครับ ไป เดินลงมา โอ้โห